สวัสดีครับพี่น้องครับ นครแดงโปรโมชั่น มาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ อาชีพ ลากเรือ เรือโยงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปลากเรือคือเก่าครับ ลากเรือโยง ลากเรือประมงไปทำมาหากินหาปลาทะเลอ่าวไทยครับพี่น้องครับ บรรยากาศแรงๆครับ ท่าเรือน้ำลึก อำเภอเมืองปัตตานีครับปากน้ำปัตตานีพี่น้อง ครับ นี่ครับเรือเขาสิลากเรือลำบักง่ายครับพี่น้อง เรือบักเก็บเลย ลาบบัวละลัก ครับ ลำบักง่ายครับเขาสิลากลงไปทะเลครับพี่น้อง เอาละครับ นะครับลำบักง่ายครับ นี่ครับ เรือลำบักง่ายครับพี่น้อง ครับผม สำหรับลำนี่ซ่อมครับ ลำบักง่ายครับ ตึกสามชั้นครับพี่น้องเนี่ย ซ่อมอยู่ครับ เริ่มลากแล้วครับออกจากท่าแล้วครับอะไรพี่น้อง ออกจากท่าเรือน้ำลึก โอ้ลำใหญ่ครับ ลากไปสู่ทะเลอ่าวไทยหมดแล้วครับ อ่าเบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง โอ้ลำใหญ่ลำใหญ่ ครับเขาล่องน้ำแล้วครับบัดนี้ เขาล่องน้ำแล้ว เมื่อนี้น้ำไหลครับ น้ำไหล ลากกันเลยบ่ยากปานใดครับ โอ้ ลำใหญ่ครับ ลากลุยๆเลย เข้าร่องน้ำเป๊ะเลยครับ เอาละครับทั้งหนาวละครับ ทะเลอ่าวไทย ระหว่างนี้กับปากน้ำปัตตานีก็สิมีท่าเรือมีสะพานปลา เป็นระยะระยะครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ทำมาหากินประมงครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อย่างนี้ผิดผิดช่องไหม
ผิด
นี่แหละครับ ลากไปเรื่อยๆครับกำลังออก
เรือใหญ่
ออกสู่ทะเลแล้วครับตอนนี้ครับ ออกสู่ทะเลแล้วครับ เรือลำบักใหญ่ครับนี่ครับ ซ้ำตึก สี่ชั้นหมดแล้วครับ
มันเป็นทั้งคลื่นเรือกับคลื่นขี้โคลน
นั่นคือ ทะเลครับสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องครับ เรือลากบางเทื่อก็ เปไปเปมาครับพี่น้อง เฉียงไปเฉียงมาอยู่คือกันครับ เปไปเปมาอยู่ครับ การลากเรือเนี่ยก็ ลำบากคือกันครับ โดยเฉพาะเรือลำใหญ่ๆเนี่ยครับ ลาก ใช้พลังหลายครับ
ด้านหลังเรือก็เป็นน้ำ น้ำเปลี่ยนสีเพราะว่าขี้โคลน
นี่ครับบรรยากาศ ทะเลอ่าวไทย ปากน้ำปัตตานีครับ สิมีเรือประมง เริ่มทยอยออกครับ ส่วนลำน้อยๆก็ทยอยเข้าครับพี่น้อง ถึงแล้วครับบัดนี้ครับยุติแล้วครับเฮาก็สิ ปล่อยเรือเพิ่นไปเองครับบัดนี้ครับ เพิ่นก็สิปลดเชือกเฮาครับ อันนี้ครับเพิ่นก็สิไปแล้วครับบัดนี้ ไปเองแล้วครับติดใบพัดใส่เกียร์แล้วครับ ไปแล้วบัดนี้อองลองลองแล้ว โชคดีเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตังเกก็สิเป็นพี่น้องทั้ง พม่าเขมรลาวล่ะครับพี่น้อง
นั่นน่ะ คนขับอยู่ตรงนั้น
โอ้ อ๋อ บายบายโชคดีนะครับอ่า เอาเพิ่งก็ไปแล้วครับบัดนี้ ก็สิขอยุติไว้ตรงนี้นะครับสำหรับลากเรือ มื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโชคดีเด้อพี่น้อง ประมงชาวประมงทั้งหลายครับขอให้ มันหมานได้ปลาหลายๆร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ